นักร้องดังตอบครั้งแรก จบรัก แปด ปีแล้วจริงหรอ ถูกจับตาในเรื่องความรักไม่หยุดจริงๆ สำหรับคู่ของว่านธนกฤต กับฟางธนันทร ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกรากัน ล่าสุดว่านได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านรายการดังไมค์อันเซนเซอร์ว่า เป็นครั้งแรกที่ได้พูดเรื่องนี้หลังจากที่เกิดเรื่อง เราได้ไปกินข้าวด้วยกัน สี่ถึงห้า วันก่อน เราก็คุยกันว่าปล่อยไว้แบบนี้แหละ ให้เขาพูดกันไป จะดูว่าเรื่องจะไปจบที่ตรงไหน ไม่มีใครถามเรื่องที่เกิดขึ้น เราจะพูดเรื่องจริงอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นจริง สมมติถ้าไม่มีฟางจริงๆ ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครที่ทำให้หัวใจมันสั่นไหวแบบเมื่อครั้งนั้นหรือเปล่า ส่วนแผนแต่งงานผมพร้อม แต่อยากให้ฟางพร้อมด้วย ไม่ใช่เอาอายุผมเป็นที่ตั้ง แล้วจะมีบุตรยาก เอาแบบต่างคนต่างอยากแต่ง ยืนยันยังรักกันดี และยังอยากให้คนคนนี้อยู่ข้างๆตลอดไป